สวัสดีครับผม วันนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูคันนี้นะ คันนี้เป็นคันสุดท้ายนะครับของ บริษัทที่ ซื้อรถกับเรานะครับ ก็ เป็นจำนวนทั้งหมด 10 คันนะครับ คันนี้เป็นคันสุดท้ายนะ ก็จะเป็นเกียร์ออโต้ทั้งหมด 9 คัน เกียร์ธรรมดา 1 คันครับ 7 เกียร์ 1 คัน ก็ต้องขอบคุณทางบริษัทนะครับที่ ได้ให้ความไว้วางใจนะครับที่ มั่นใจ สั่งรถกับเรานะ แล้วก็ ทั้งหมดเป็นเกียร์ออโต้เกือบทั้งหมดเลย ก็ถึงแม้ว่าเราจะ ขายรถได้ยังไม่นานนะก็ เรื่องพวกเกียร์ออโต้พวกนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เราสามารถดูแลให้ลูกค้าได้อยู่แล้วนะครับ ก็การขายรถลักษณะแบบนี้ครับ ไม่ใช่ว่า <laughs> ขายแล้วแบบ จะเรียกว่าไงขายแล้วขายเลยไม่ใช่นะ ก็คือ ต้องมีดูแลด้วยนะครับเรื่องระบบเกียร์เนี่ยจะเป็นสำคัญมากๆเลยเพราะว่า จำนวนที่เราขายไปเป็นเกียร์ออโต้ซะส่วนใหญ่นะครับ มันก็ อย่างว่าแหละสำหรับเกียร์ออโต้นะ มันก็จะ เป็น ส่วนใหญ่ทุกคนจะคิดว่าเป็นปัญหาเนาะตรงนี้ แต่ถ้าเป็นสำหรับที่เรานะครับก็คือ เราไม่ได้มองที่เป็นที่เกียร์ออโต้นะ เราก็มองว่าเป็นหัวลากหนึ่งคันนี่แหละ ที่มีระบบ ขับเคลื่อนที่ดีนะครับนั่นก็คือระบบเกียร์นี่แหละ ถ้าเรามีระบบขับเคลื่อนที่ดีก็มันจะทำให้เรา ได้เปรียบนะ นี่คันนี้ดูรถ ครบๆเลยคันนี้ มาดูภายนอกก่อน ก็สำหรับใครที่เป็นกังวลเรื่องเกียร์ออโต้ครับก็ สามารถโทรมาปรึกษาได้ เราก็ไม่ค่อยได้ รู้เรื่องเท่าไหร่หรอก แต่ก็พอทำได้อยู่ ก็จะประมาณนี้นะ เหมือนจะโดนตู้โดนอะไรนิดๆหน่อยๆไม่ใช่ปัญหานะพวกนี้ เรื่องเล็กน้อย เนี่ยเสียดายยางนะเสียดายยางเข้ามา ยางก็จะเป็น เป็น295 70ใช่ไหม เนี่ยพอเป็นยางแบบนี้ดอกซะเยอะเลยเนี่ย ดอกเขาจะเยอะเลย นี่อย่างเช่นเนี่ย ถ้าเป็น 11R นี่ดอกแทบจะไม่เหลือแล้ว นี่ เสียดายเลยถ้าเป็น 11R มันจะตรงบ้านเราไง มันจะเอามาใช้กับบ้านเราได้ นี่มันจะเป็นยางเล็ก ดูภายในคันนี้ใหม่มากเลยนะ รถคันนี้ ภายในคันนี้ สวย ภายในนี่เรียกว่าสวยเลยแหละ ดู พรมดูอะไรดิ เบาะ เดี๋ยวพาไปขึ้นฝั่งก่อนครับ ได้ชุดโครเมียมมาก็โอเคอยู่นะ ด้านหน้าแบบนี้ โอ้ นี่ไง ได้ตัวนี้ด้วย ตัวปรับแปลงไฟอ่ะ แปลงจาก กล้องทำไมเป็นอย่างนี้นะ กล้องมืดตึ๊บเลย ดูภายในหลังคานะ เฮ้ยทำไมกล้องมองไม่เห็นเลยอะ เนี่ยพอเข้าที่มืดไม่เห็นเลย แต่ภายในสวยนะ อันนี้ ภายในได้มาครบเต็มเลย ภายในสวยมากเนี่ย ดับเครื่องดีกว่า ก็ส่งมอบไปแล้วทั้งหมดนะครับ 6 คันนะครับ ก็ระบบเกียร์ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็ต้องถือว่าโอเคนะ รถ แล้วก็ ถือว่าการขายรถของเรานะครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมา ก็ จะเรียกว่าไง ขายเกียร์ออโต้ไปซะส่วนใหญ่ ก็เราก็ค่อนข้างที่จะ เรียกว่าไง ซีเรียสเรื่องเกียร์นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอออกไปแล้ว ระบบเกียร์อะไรพวกนี้จะมีปัญหา เราก็จะตรวจเช็คไปอย่าง ละเอียดเลยแหละ เอาง่ายๆคือละเอียดเลยเรียบร้อย โอ้ มองไม่เห็นเลย ก็สำหรับ บริษัทนี้นะ ก็หมดแล้วนะครับคันนี้ แล้วก็ใครที่สนใจอยู่นะ ก็สามารถโทรติดต่อได้นะครับ ที่เบอร์ 089 นะครับ 577 6360 นะ แล้วก็นู่นเลยครับ นี่เลย เบอร์นี้เลยครับ ไลน์ก็นี่เลย ID ไลน์นี่เลยครับ สำหรับสภาพ คันนี้ก็สัก โอ้ น่าจะ 60-70% ได้นะเนี่ย สภาพนี้ ถือว่าครบนะ ก็คันนี้ขับมานะครับ การขับขี่ที่มาเนี่ย กว่าจะที่จะมาถึงอู่เราเนี่ย ก็ถือว่าโอเคนะ ถ้าขับได้ขนาดนี้รถจะไม่ค่อยมีปัญหาหรอก ส่วนที่มีปัญหาก็คือ ไปทำอย่างอื่นที่นอกเหนือจาก ระบบที่มันมีนะ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ